สวัสดีครับ ฟุตบอล AFC U23 รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ ของ เอเชียนคัพชิงแชมป์เอเชีย เมื่อวานนี้มีเตะอยู่ 2 คู่นะครับ เมื่อคืนนี้อุซเบกิสถานนะครับ กลุ่ม D นะครับ ถล่มเวียดนามไป 3-0 ก็รั้งเป็นที่ 1 เลยนะครับ ไปพบกับซาอุดิอาระเบีย ส่วนเวียดนามก็จะไปเจอกับอิรักนะครับ อีกคู่หนึ่งก็ตกรอบไปแล้วล่ะ คูเวตชนะมาเลเซีย 2-1 ก็กลับบ้าน คู่กัน สถานการณ์ของกลุ่ม D ก็ อุซเบกิสถาน ก็แข่ง 3 นัด ชนะทั้ง 3 นะครับ มี 9 แต้มนะครับ ไม่เสียประตูเลย เวียดนามนะครับ แข่ง 3 ชนะ 2 เสมอ 1 มี 6 แต้ม แล้วก็คูเวตแข่ง 3 ชนะ 1 เสมอ 3 เอ้ย แพ้ 2 นะครับ มี 3 แต้ม แล้วก็มาเลเซียแข่ง 3 แพ้ 3 นะครับ ก็สรุปอีกทีหนึ่งนะครับ กลุ่ม A กาตาร์พบกับอินโดนีเซียเข้ารอบนะครับ กลุ่ม B เกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเข้ารอบ กลุ่ม C อิรักแล้วก็ซาอุดิอาระเบียเข้ารอบ อุซเบ กลุ่ม D อุซเบย์แล้วก็เวียดนามเข้ารอบนะครับ โดยรอบ 8 ทีมนะครับ กาตาร์จะพบกับญี่ปุ่น แล้วก็อินโดนีเซียพบกับเกาหลีใต้ โอ้หนักๆทั้งนั้นเลย อิรักนะครับจะพบกับเวียดนามนะครับ แล้วก็ซาอุดิอาระเบียจะพบกับ อุซเบกิสถานนะครับ นี่คือรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะ kick off กัน ในวันที่ 25 นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ โดย เจ้าภาพกาตาร์จะพบกับญี่ปุ่นก่อน แล้วก็คู่ที่ 2 วันที่ 26 ก็เที่ยงคืนของวันพรุ่งนี้แหละครับ เกาหลีใต้ จะพบกับอินโดนีเซีย แล้วก็วันต่อไปก็คือวันศุกร์ อุซเบย์จะพบกับซาอุดิอาระเบีย แล้วก็อิรักจะพบกับเวียดนามนะครับ มีทีมอาเซียน 2 ทีมเนี่ยโอ้เริ่มเก่งขึ้นมาแล้ว พัฒนาขึ้นมาเรื่อยแล้ว ก็ขอให้เวียดนามแล้วก็ อินโดนีเซียเข้ารอบนะครับผม แอดก็เชียร์ถิ่นอาเซียนด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรืออินโดหรือมาเลอะไรเงี้ย ก็เชียร์ใกล้ๆกันนี่แหละ แม้กระทั่ง ใครก็ตามนะครับที่เป็นอาเซียนเนี่ยแอดเชียร์นะครับ เพื่อยกระดับทีมจากอาเซียนเข้าไประดับโลกหน่อยครับ มันนานมากแล้วครับไม่ได้เข้าไปวาดลวดลายที่นั่น นะครับ ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ ส่วนทีมชาติไทยเราก็กลับบ้านนะครับ ด้วยโค้ชหละบอกว่าแรงฟิตไม่มีนะ ไม่มีนู่นนี่นั่นไม่มี ก็จะไม่รู้จะพูดยังไง <laughs> ก็เข้าใจโค้ชหละนะครับ ทีมก็ เตรียมทีมก็น้อย ตัวหลักก็ได้น้อยอะไรประมาณนี้ ทุกอย่างนะ มันอยู่ที่การเตรียมตัวจริงๆแหละเข้าใจแหละ เนี่ยยุคมาดามแป้งนายกสมาคมคนใหม่ก็ แอดเชื่อว่านะครับ นักพัฒนาเนี่ย เขาจะต้องเห็นอะไรบางอย่างนะแอดเชื่อในมาดามแป้งที่เข้ามากุมบังเหียนในสมาคมฟุตบอล แห่งประเทศไทย ก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตเราจะพัฒนาขึ้นแล้วก็ เราจะมีแบบแผนขึ้นอะไรประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ